สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปสู้ผู้ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Aeko ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่น้อง วันนี้ก็ขอสวัสด่ีวันแม่แห่งชาติก่อนนะคะ
วัน แม
ก็เลยเอาต้นไม้ค่ะ มาให้ยายเขียนปลูกนะคะ เป็นต้นบักมี่
ปลูกต้น
<laughs> เขาจะปลูกต้นมะลิใช่ไหมคะ
บักมี่
แต่เราจะปลูก
ต้นมังมี่มั่งมี
ต้นบักมี่
มั่งมีสีสุขวันแม่
มั่งมีสีสุขนะคะ <laughs> โอเคค่ะไม่ยายเขียนเพิ่นก็สิเอาไปปลูก
สิไปปลูก
ลงที่ดินที่สวนเฮาเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันเลยค่ะ วิธีปลูกของยายเขียนสิเป็นจังไดพี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง ตรงนี้นะคะแม่ยายเขียนเพิ่นสิเตรียม เพิ่นเตรียมหม่อง ปลูกไว้แล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาปลูกต้นบักมี่มั่งมีสีสุขนะคะ ในวันแม่ แห่งชาตินะคะ น้องทุกคนตรงนี้นี่เองที่แม่ยายเขียนเธอเตรียมไว้แล้วนะคะ มาเลยค่ะคุณแม่ ดูให้ทุกคนดู มันจะมีหอยทากมาด้วยค่ะติดมาด้วย นี่นะคะ ไม่มีสารพิษปราศจากสารพิษนะคะ แม่การปลูกบักมี่นี่ ต้องทำยังไง
เอาลงขี้ดินเลย
ลงกี่ดินเลยวะต้องเอานี้ออกไหมคะ
เอาออกค่ะ
<laughs> นึกว่าปลูกทั้งอย่างนี้เลยค่ะ ต้องฉีกออกก่อนใช่ไหม
แม่น
หรือว่าลงก่อน
เอาออกมื้อเช้าก็มาปลูก3ต้น4ต้นมื้อนี้วันแม่ปลูกต้นไม้ได้มื้อนี้
มาค่ะพี่น้องมาปลูกน้ำกัน อันนี้จะเป็นต้นบักมี่ที่เอกับแม่ปลูกน้ำกันนะคะ โอเค แล้วต้องใส่อะไรแม่
บ่
ใส่ไอ้ปุ๋ยใส่ยังบอ
บ่
ปุ๋ยคอกไม่ต้องใส่นะ เอาลงเลย
นี่ได้กินเลย
ได้กินเลย
มื้อแลงได้กินเลย
แม่บอกว่ามื้อแลงจะได้กินเลยนะคะ ทุกคน เจ้าเสียบ่มันสิเป็นไปได้จังได นี่นะคะ
ปลูกมันยากจัง
ไม่มีเทคนิคในการปลูกเลยค่ะ ทุกคน เขาบอกว่าปลูกบ่ต้องไปสนใจมันหลายเนาะพี่น้อง มันถึกน้ำฝนถึกหยังมันก็สิใหญ่เองตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน
นี่เรียกมื้อเช้าปลูกพุ่น3ต้นไปเบิ่ง
ปลูกไปแล้ว3ต้นนะคะ แต่ว่าต้นนี้จะพิเศษนะคะ ทุกคน ต้นนี้จะพิเศษเพราะว่าเป็นต้นที่เอกับแม่ปลูกด้วยกันนะคะ จะเป็นต้นมะมี่ที่เป็นมะมี่ที่เป็นสีทอง
เป็นหน่วยละไปแกะขายตลาดแรง
เดี๋ยวให้มันเป็นลูกแล้วก็จะพาทุกคนมาดูใหม่นะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ
ไป
ปลูกแค่นี้เองง่ายมากๆง่ายมาก
เบิ่ง เดี๋ยวก็ได้กิน
ไปดู
ๆอันนี้คือที่แม่มาปลูกมื้อเช้าแล้วเนาะ
นี่ ปลูกมาเช้า
อันนี้คือแอบปลูกไปแล้วนะคะคนเดียว
เออ
หนึ่งต้นสองต้น
ปลูกตั้งแต่ตี
พี่น้องมาปลูกตั้งแต่ตี 5แล้วก็อีกหนึ่งต้นนะคะตรงนี้ อันนี้เป็นบังมีพันธุ์อย่างแม่
สีทอง เลี่ยนบ่
ว้าว
เรียนมึงแล้ว
คุณสตอ
แดด
ไป
สตอ
ไป
ไป
เดี๋ยวค่ะ ตอนนี้คือว่า อากาศแบบร้อนมากทุกคนแต่ว่าเราจะมาปลูกช่วงนี้จริงๆมัน บ่าย 4 โมงแล้วนะ แต่ว่ามันยังร้อนอยู่
อันนี้สตออันนี้คือสตอ
อันนี้คือต้นสตอนะคะทุกคน
ต้นสตอเตี้ย
เอาแม่ทำไมต้องใส่อันนี้
มันถึงไม่ร้อนจัด
กันแดด
มันถึงไม่ร้อนจัดกันแดดใช่ไหมเพราะมันจะโต
แม่จึงบ่ฮ้อน
จริงๆมันต้องปลูกอยู่ภาคใต้เลยพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาไปอยู่ปลูกทางภาคอีสานก็ได้แต่ว่าต้องมีเทคนิคนิดนึงก็คือ บังแดดให้มันแน่ ลองค่ะอันนี้จะเป็นต้นสตอทั้งหมดเลยนะคะ ของสวนเฮา นี่โตมาก็ขาย3 ฝัก20 บาท นะ ก็บ่ฮู้กันค่ะว่ามันสิเกิดบ่จังใดแต่ว่าก็สิพยายามให้มันเกิด ที่สุดนะคะ จริงๆถ้าอีกสัก3 ปีต้นไม้เราใหญ่นะคะก็จะพาทุกคน มาเก็บ จริงๆก็จะมีต้นทุเรียนด้วยตรงนู้นมีอีกจริงๆมันขึ้นเยอะมากเลยนะ
ต้นมะม่วง
มันขึ้นเยอะมากเลยต้นผลไม้ที่เรา เคยไปซื้อที่จังหวัดยโสแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ก็ยังขึ้นอยู่ เต็มเลย
ต้นมะเงาะ เปิดไว้ที่
เดี๋ยวเอาตีไปกันเลย เอาไปฉี่ที่ต้นหมด
ไปค่ะให้ยายเขียนพาไปดูนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักอีตู่โอ้ผักอีตู่ตอนนั้นมันยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะคะทุกคน ผักอีตู่ตอนยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลย โอ้โหตอนนี้ ได้กินแล้วนะคะ ปลูกง่ายมากพืชผักสวนครัว แต่ผักขาใหญ่สุดอันนี้ก็จะมีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนา ผักบุ้ง ก็มี นี่จริงๆก็เคยพาทุกคนมาดูแล้วแหละแต่ว่าก็พิเศษวันนี้ ต้นมะนาว
มะนาวกำลังแตก มะขามเลียน
ปลูกค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเลาะสวนในวันแม่ของเรา กับยายเขียน บ้านสวน Aeko ชาแนลนะคะ ปลูกต้นไม้ไปแล้วก็มาเลาะหัวเลาะสวน
ต้นบักนาว
ทำ ต้นมะนาว แตกกันนี้แล้วตัวนี้
กำลังแตกยอด
กำลังแตกยอดขึ้น
ไปเบิ่งต้นบักมี่
ต้นบักมี่อีกแล้วทำไมปลูกต้นบักมี่เยอะจังแม่
อันนี้ต้นบักกรูด อันนี้ต้นมะกรูด
ต้นมะกรูด
มาดูต้นผักติ้วมาดูต้นผักติ้ว
ไหนผักติ้วโอ้ทำไมหญ้า
หญ้าหลายหลายซื้อมาเลี้ยงเนี่ย
หร้ายค่ะ
ต้นผักติ้วนี่แตกดีดีพี่น้อง แตกดีปลูกง่ายว่าแต่ปลูกของกินนั่นดูปลูกแล้วแต่มัน
นี่นะคะ
บ่ยากจักเม็ด ผักติ้ว คือฝนแตกออก ต้นบักมี่บัก
ไปดูผักข้างล่างของเราด้วย หญ้านี่โดนคนมาตัดหญ้าแล้ว
ซื้อเคียงตัดหญ้าอยู่ ซื้อตัดหญ้ามาตัดนะ ก็บักมี่
มันมี อันนี้ตรง เขาเรียกว่าใต้สวนใต้สวนได้ทางนี้
ต้นหลังบ้าน นี่ก็ต้นผักติ้ว ปลูกบ่ยากซุมื้อนี่ ปลูกหยังได้
ปลูกง่ายตัวเขาตอนมาแล้ว
ปลูกหยังได้กินเบิดปลูกต้นบักมี่ มาพี่ นี่ก็ผักติ้ว บักเขียบมันที่ล่ะเดี๋ยวไปกินมั้ง มะละกอ ต้นกล้วย
โอเคค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน เมื่อกี้กับผ้า ไปหายายเขียนที่บ้านสวน Aeko ชาแนลนะคะ ก็คือมื้อนี้เป็นวันแม่ ก็คือเป็นวันพิเศษนะคะ ก็เลยเอาต้นไม้ไปให้แม่ปลูกด้วยกันนะคะ ก็ก่อนที่จะลาจากกันไปนะคะ เอก็ขอ ฝากถึงแม่ๆทุกคนนะคะ ขอให้แม่ๆทุกคนมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโรคภัยทุกๆอย่างเลย แล้วก็ ขอใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Aeko ชาแนลด้วยนะคะ วันนี้เอขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ